มีเพื่อนๆหลายท่านค่ะถามมาว่าหญ้าดอกขาวต้นเป็นยังไงขอดูต้นชัดๆหน่อยวันนี้แหม่มก็เลยเอามาให้ดูกันชัดๆเลยค่ะลักษณะดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสรรพคุณก็มีเยอะมากเลยค่ะจากที่แหม่มไปค้นในเว็บไซต์ของข้อมูลพืชสมุนไพรคณะเภสัชมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะระบุไว้ว่าคนที่มีอาการไข้ปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อท้องขึ้นหรือแผลบวมอักเสบหรือมีความดันโลหิตสูงนะคะสามารถใช้ลำต้นแห้งประมาณ 10-15 กรัมนำมาต้มเอาน้ำกินได้ค่ะจะช่วยแก้อาการดังกล่าวได้หรือใช้ตำให้ละเอียดนำมาพอกแก้นมคัดได้ดูดหนองแก้บวมหรือคั้นเอาน้ำจากลำต้นกินแก้บิดแก้ท้องเสียได้ค่ะแล้วก็ยังแก้ริดสีดวงทวารได้ด้วยใบนะคะก็ยังสามารถนำใบสดๆของเขาค่ะมาตำให้ละเอียดใช้พอกแผลนะคะก็จะช่วยสมานแผลพอกแก้ปวดหัวก็ได้แก้กากเกลื้อนขี้เรื้อนกวางก็ได้เช่นกันค่ะนอกจากนี้นะคะเมล็ดยังสามารถนำไปตากแห้งใช้ประมาณ 2-4 กรัมนะคะนำมาป่นบดให้ละเอียดนะคะใช้ชงกับน้ำร้อนกินช่วยขับพยาธิเส้นได้ขับปัสสาวะแก้ท้องอืดแก้ไอบำรุงธาตุแก้โรคผิวหนังด่างขาวได้ด้วยค่ะทุกคนและก็รากนะคะก็ยังนำมาใช้ประโยชน์ได้เช่นกันค่ะโดยใช้รากสดๆนะคะ 30-60 กรัมถ้าเป็นแห้งก็ใช้ 15-30 กรัมนำมาต้มเอาน้ำกินเป็นยาขับพยาธิได้ขับปัสสาวะแก้ไอเรื้อรังได้ช่วยเร่งคลอดได้แล้วก็ช่วยขับรกหลังคลอดได้ค่ะนับว่าเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมายเลยค่ะ